สวัสดีครับสำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่นะครับ ติดตามคลิปนี้ไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องนะครับ ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับแม่ดีนะครับผมซึ่งเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับ ได้ข่าวว่าแม่ดีไปตรวจสุขภาพแล้ว ก่อนหน้านี้เป็นภูมิแพ้ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ผลตรวจสุขภาพโอเค ไปพบหมอผลเลือดเจาะเลือดเนาะไปพบหมอมา ทีนี้ ครั้งก่อนอะ ภูมิแพ้มันจะขึ้นสูงตัว H ขึ้นมา แต่ครั้งนี้ที่ไปตรวจตัว H มันหายไป
อืม
แต่ว่าภูมิแพ้ไม่ขึ้นสูงแล้ว
อือฮึ อาการแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนอย่างเช่นน้องเอิงเนี่ยเขาก็จะมีอาการจามคันตาแล้วคุณแม่ล่ะมีอาการอะไรบ้าง
ตื่นเช้ามามันจะจามคันจมูกมีน้ำมูก
มีอาจามมี อ่า
นั่นแหละทุกวันเป็นอย่างนี้เลยมีน้ำมูกไหลแล้วแต่อาการแต่ละวัน
โอเคดังนั้นถ้าเกิดคนที่กำลังเป็นอยู่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เราจะมาบอกเล่าเกี่ยวประสบการณ์คุณแม่ที่เฮ้ยดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็สุขภาพดีขึ้นด้วยปัจจัยอะไรบ้างอยากจะถามในส่วนของการปรับตัวในเรื่องของสุขภาพปรับตัวในด้านใดบ้างซึ่งด้านแรกก็คือในเรื่องของอาหาร แม่ทานอาหารยังไงบ้างครับ
นี่ก็อายุเยอะแล้วเนาะ60
ครับ
เรื่องอาหารก็จำเป็นสำหรับผู้สูงวัย
ใช่
เราก็ไม่กินของมัน
อืม
กินพวกปลาทอดที่เคยกินก็เปลี่ยนเป็นปลานึ่ง
โอ้โหดีเลย
ผักนึ่งจิ้มแจ่ว
อืม ครับ
ยกเว้นของทอดก็เลี่ยงไปแล้วต้มยำ น้ำใสอะไรประมาณพวกเนี้ยอะไรผักสดกินทุกอย่างที่มีประโยชน์
อืม อืม โอเค
สำหรับผู้สูงวัย
ดีครับก็เรียกได้ว่าเฮ้ยเกือบครบห้าหมู่แล้วนะครับก็ถือว่าดีเลยแล้วก็พวกนึ่งๆต้มๆนี้ดีมากเลยแล้วอาหารเสริมทานอะไรบ้างครับตอนนี้
มีโปรตีน
โปรตีนเชคนะครับ
โปรตีน shake แล้วก็บอดี้คี
บอดี้คีนะครับ
บอดี้คี
ทานเป็นมื้อเช้า
มื้อเช้าบางทีก็หลังออกกำลังกายมันจะสดชื่น
ครับ อืมโอเค
เวลาเหนื่อยๆมานะออกกำลังกายเหนื่อยๆเราก็จะบอดี้คี
อือฮึ
ฉีดน้ำกับน้ำเย็นที่ไม่เย็นจัดนะ
อืม
กินแล้วมันสดชื่น
โอเค
อันนี้ก็ดีมีประโยชน์กับร่างกาย
โอเคดีแล้วก็แล้วก็มีคุณแม่ก็ทานเป็นตัว fish oil ด้วยนะครับก็เป็นไขมันดีอันนี้แนะนำเลยนะครับถัดมาในส่วนของการพักผ่อนล่ะครับ
การพักผ่อนก็พยายามนอน ให้ประมาณ4 ทุ่มเนี่ยต้องรีบนอน
อืม
บางทีก็มีบ้าง4 ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยก็ตื่นเช้าไปทำงานเนาะก็ต้องนอนให้เพียงพอแต่บางครั้งก็มีบ้างนี่หน่อยๆที่เราเกินเวลา
ครับ
แต่ที่สำคัญคือเน้นเรื่องออกกำลังกายเลยจะนอนหลับดีใช่ไหมออกกำลังกายจะมีแอโรบิก
อืม โอเค
วิ่ง
อือฮะ
วิ่งครั้งละ5 โลบ้าง10 โลบ้าง
อืม
นั่นแหละที่สำคัญแล้วตัวภูมิแพ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยได้นะออกกำลังกาย
อืม
อาหารก็มีส่วนคือมันปัจจัยรวมๆกัน
โอเคก็คุณแม่ก็ยังเป็นคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับถัดมาในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความเครียดครับมีการ ทำยังไงให้ตัวเองมีจิตใจที่แจ่มใส
ไม่เครียด
ไม่เครียดนะครับ
เออไม่เครียดปล่อยวาง
อืม
มีอะไรก็อย่าเอามาคิด เนื้อคิดได้แต่คิดแล้วก็รีบปล่อย
อืมครับผม
เออรีบปล่อยอย่าเอามาเป็นอารมณ์
อือฮึ
มันก็จะดีกับจิตใจเนาะ
อือฮึ
ส่งผลกับร่างกายเราด้วย
โอเคเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ไอ้เนี่ยก็มีโอกาสได้คนใกล้ชิดเนาะก็จะเห็นได้ว่าพฤติกรรมการทานของแม่เนี่ยหนึ่งเลยคือไม่ทานหวานนะครับแล้วก็ ของมันของทอดไม่ทานนะครับแล้วก็ น้ำชงอะไรนี้ไม่ทานเลย
ไม่
นะครับก็เป็นสิ่งที่ก็ส่งผลต่อสุขภาพนะ
ใช่ น้ำเปล่าเน้นน้ำเปล่า
อืม
วันหนึ่งก็ลิตรครึ่ง
อืม
ลิตรครึ่งเป็นต้องให้ได้ ไม่งั้นร่างกายมันจะฟ้องอ่ะ
อืม
ร้อนใน เจ็บลิ้นร้อนในเพราะว่าร่างกายเรามันต้องการน้ำเนาะ
อือฮึครับ
ถ้าเราดื่มน้ำน้อยเลือดมันจะหนืด
อืมโอเคน้ำก็สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือมีใช้ตัว
อืม อืม
Atmosphere Mini เป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีมากเลยห้องนอนนะมันจำเป็นสำหรับที่เราการนอนของเราเนาะ
อืมครับ
ใช้ตัวเนี้ยมันอากาศมันสดชื่น
อืม
ตอนแรกก็นี่แหละที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยนะเราก็ไม่เคยใช้ตัวนี้มาก็เลยลองมาใช้ดู
อืม ครับ
เออมันดีแฮะ เช้ามาอาการจามอาการแน่นจมูกน้ำมูกไหลมันไม่มีก็งงๆเหมือนกัน
อืม
ประกอบกับที่เราไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าภูมิแพ้มันไม่ขึ้นไง
อา
ทุกทีมันจะขึ้นเนาะไปตรวจทุกครั้งขึ้นทุกครั้ง
โอ้ สุดยอดเลย
เออแต่พอเออเราก็รู้สึกด้วยตัวเราเองอะว่าเออห้องรู้สึกมันสะอาดมันสดชื่นอะ
อืม
มันตัวเนี้ยมันก็มีส่วนทำให้เรา
อืม
ได้อากาศดีๆใช่ไหมการหายใจอะ
เหมือนเราหายใจได้ลึกขึ้นไหมครับ
เออใช่ๆลึกขึ้นแล้วเหมือนกับมันไม่มีฝุ่น
ครับ อ้อ อา
ห้องนี้เพราะว่ามันกรองเข้าไปหมดเนาะ
ครับ
เออตัวเนี้ยมีประโยชน์คือตัวเองก็เพิ่งมาสัมผัสไง
โอเคแล้วอะไรเป็นตัวอยู่ๆตัดสินใจซื้อครับ
เออ ก็อยากลองว่าเครื่องกรองอากาศว่าเออเราแพ้ฝุ่นแพ้อากาศเงี้ยลองดูซิว่า
อืม
อยากพิสูจน์ว่ามันจะโอเคมันจะช
อืม่
วยได้มากแค่ไหนไง
แต่จริงๆมันมีหลายยี่ห้อเลยนะทำไมเลือกยี่ห้อนี้
อืม ก็คุณภาพของเขาก็รู้กันอยู่เนาะ
อา โอเค
อืม
นะครับโอเคก็เป็นคำตอบในส่วนของการปรับตัวยังไงให้มีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะครับคำถามสุดท้ายในวันนี้นะครับก็คุณแม่อยากฝากอะไรนะครับสำหรับคนที่เฮ้ยกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยู่แล้วก็อยากมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้อยากทานยาไปตลอดชีวิตอะนะครับ
นั่นแหละเน้นอันดับแรกอากาศบริสุทธิ์ในห้องนอนเนาะสองการออกกำลังกาย
อืม
สามอาหาร
ครับ
พวกเนี้ยจำเป็นมากเราแต่เรื่องออกกำลังกายนี้สำคัญมากๆกับการเป็นภูมิแพ้มันช่วยได้
อืม
แล้วก็อากาศในห้องนอน
ครับ
อืม
โอเคและนี่คือทั้งหมดของคลิปวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ